สวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรรมรักษ์ ภูภักดี เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และเป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกครับ
ค่ะ ชื่อภิรมยา ยอดยิ่งนะคะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็เป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนออาการบอกสัญชาติของภาษาฝรั่งเศสครับ การบอกสัญชาติในภาษาฝรั่งเศสเราจะใช้ verb être นะครับ เช่น Je suis thaïlandais แปลว่าผมเป็นคนไทยครับ
ค่ะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะเติมตัวเอเข้าไปท้ายคำค่ะ อ่านว่า Je suis thaïlandaise แปลว่าฉันเป็นผู้หญิงไทยค่ะ ส่วนถ้าเป็นชื่อของประเทศเราจะอ่านว่า Thaïlande
อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Je suis Français แปลว่าผมเป็นคนฝรั่งเศสครับ
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะอ่านว่า Je suis française ค่ะ แปลว่าฉันเป็นผู้หญิงฝรั่งเศสค่ะ ส่วนถ้าเป็นชื่อของประเทศเราจะอ่านว่า France ค่ะ
Dans mon bain de mousse, je bulle à l'ombre des bombes.
ค่ะ เราก็จะมายกตัวอย่างประเทศในทวีปเอเชียกันก่อนเลยนะคะ เช่น
ประเทศจีนนะครับ Chine ส่วนผู้ชายชาวจีนเราจะพูดว่า Chinois
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวจีนเราจะพูดว่า Chinoise
ต่อไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japon ส่วนผู้ชายชาวญี่ปุ่นเราจะพูดว่า Japonais
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นเราจะพูดว่า Japonaise
ต่อไปประเทศเกาหลีนะครับ Coréen ส่วนผู้ชายชาวเกาหลีเราจะพูดว่า Coréen
ถ้าเป็นผู้หญิงเกาหลีเราจะพูดว่า Coréenne
ต่อไปนะครับ ประเทศอินเดีย Inde ส่วนผู้ชายชาวอินเดียเราจะพูดว่า Indien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอินเดียเราจะพูดว่า Indienne ค่ะ
ต่อไปเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับ เริ่มจากประเทศลาวครับ ลาออส ส่วนชายชาวลาวเราจะพูดว่า Laotien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวลาวเราจะเรียกว่า Laotienne
ต่อไปประเทศกัมพูชาครับ กงโบเชอ ส่วนชายชาวกัมพูชาเราจะเรียกว่ากงโบเชีย
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชาเราจะเรียกว่ากมบงเชียนค่ะ
ต่อไปประเทศเวียดนามครับ เวียดนาม ส่วนชายชาวเวียดนามเราจะพูดว่า Vietnamien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวเวียดนามเราจะเรียกว่า Vietnamienne ค่ะ
ต่อไปเป็นตัวอย่างของประเทศในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เริ่มจากประเทศอเมริกา États-Unis ชายชาวอเมริกันเราจะเรียกว่า Américain
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวอเมริกานะคะ เราจะเรียกว่าอเมริกัน
ต่อไปประเทศแคนาดานะครับ Canada ส่วนชายชาวแคนาดาเราจะเรียกว่า Canadien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวแคนาดานะคะ เราจะเรียกว่า Canadienne
และประเทศเม็กซิโกครับ Mexicain ส่วนชายชาวเม็กซิกันเราจะเรียกว่า Mexicain
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเม็กซิกันนะคะ เราจะเรียกว่า Mexicaine
ต่อไปเป็นตัวอย่างของประเทศในทวีปยุโรปนะครับ เริ่มจากประเทศเยอรมนี Allemagne ส่วนชายชาวเยอรมันเราจะพูดว่า Allemand
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวเยอรมันนะคะ เราจะเรียกว่า Allemande
ต่อไปประเทศสเปนครับ España ถ้าเป็นชายชาวสเปนเราจะเรียกว่า Español
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวสเปนนะคะ เราจะเรียกว่า Española
ต่อไปประเทศโปรตุเกสครับ Portugal ส่วนชายชาวโปรตุเกสเราจะเรียกว่า Português
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงโปรตุเกสนะคะ เราจะเรียกว่า Portuguesa
ต่อไปประเทศอิตาลีครับ Italie ส่วนถ้าเป็นชายชาวอิตาลีเราจะเรียกว่า Italien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอิตาลีนะคะ เราจะเรียกว่า Italienne
ต่อไปประเทศกรีซครับ Grèce ชายชาวกรีกเราจะเรียกว่า Grec
ค่ะ ส่วนผู้หญิงชาวกรีกนะคะ เราจะเรียกว่า Grecque
ต่อไปประเทศอังกฤษครับ Angleterre ส่วนชายชาวอังกฤษเราจะเรียกว่า Anglais
ค่ะ ส่วนผู้หญิงชาวอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า Anglaise
และประเทศรัสเซียครับ Russie ชายชาวรัสเซียเราจะเรียกว่า Russe
ค่ะ เนื่องจากเพศชายมีตัวเออตามท้ายอยู่แล้ว เราจึงอ่านออกเสียงเหมือนกัน อ่านว่า cruise
ครับและนี่ก็เป็นการบอกสัญชาติของภาษาฝรั่งเศสนะครับ หวังว่าทุกคนที่ติดตามชมจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ Merci beaucoup.
โอกว่า เราจะอ่านว่า Thaïlande
อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Je suis français แปลว่าผมเป็นคนฝรั่งเศสครับ
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะอ่านว่า Je suis française ค่ะ แปลว่าฉันเป็นผู้หญิงฝรั่งเศสค่ะ ส่วนถ้าเป็นชื่อของประเทศเราจะอ่านว่า France ค่ะ
Dans mon bain de mousse, je bulle à l'ombre des bombes.
ค่ะ เราก็จะมายกตัวอย่างประเทศในทวีปเอเชียกันก่อนเลยนะคะ เช่น
ประเทศจีนนะครับ Chine ส่วนผู้ชายชาวจีนเราจะพูดว่า Chinois
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวจีนเราจะพูดว่า Chinoise
เปียง
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวลาวเราจะเรียกว่า Laotienne
ต่อไปประเทศกัมพูชาครับ กงโบเชอ ส่วนชายชาวกัมพูชาเราจะเรียกว่ากงโบเชีย
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวกัมพูชาเราจะเรียกว่ากมบงเชียนค่ะ
ต่อไปประเทศเวียดนามครับ เวียดนาม ส่วนชายชาวเวียดนามเราจะพูดว่าเวียดนามเมียง
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวเวียดนามเราจะเรียกว่า เวียดนามเมียนค่ะ
ต่อไปเป็นตัวอย่างของประเทศในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ เริ่มจากประเทศอเมริกา เอตาซูนี ชายชาวอเมริกันเราจะเรียกว่า American
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวอเมริกานะคะ เราจะเรียกว่าอเมริกัน
ต่อไปประเทศแคนาดานะครับ แคนาดา ส่วนชายชาวแคนาดาเราจะเรียกว่า Canadien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวแคนาดานะคะ เราจะเรียกว่า Canadian
และประเทศเม็กซิโกครับ Mexicain ส่วนชายชาวเม็กซิกันเราจะเรียกว่า Mexicain
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเม็กซิกันนะคะ เราจะเรียกว่าเม็กซิกัน
ต่อไปเป็นตัวอย่างของประเทศในทวีปยุโรปนะครับ เริ่มจากประเทศเยอรมนี Allemagne ส่วนชายชาวเยอรมันเราจะพูดว่า Allemand
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงชาวเยอรมันนะคะ เราจะเรียกว่า Allemande
ต่อไปประเทศสเปนครับ España ถ้าเป็นต่อไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japon ส่วนผู้ชายชาวญี่ปุ่นเราจะพูดว่า Japonais
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นเราจะพูดว่า Japonaise
ต่อไปประเทศเกาหลีนะครับ Coréen ส่วนผู้ชายชาวเกาหลีเราจะพูดว่า Coréen
ถ้าเป็นผู้หญิงเกาหลีเราจะพูดว่า Coréenne
ต่อไปนะครับ ประเทศอินเดีย Inde ส่วนผู้ชายชาวอินเดียเราจะพูดว่า Indien
ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอินเดียเราจะพูดว่า Indienne ค่ะ
ต่อไปเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสนะครับ เริ่มจากประเทศลาวครับ ลาออส ส่วนชายชาวลาวเราจะพูดว่าลาว
สวัสดี
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรรมรักษ์ ภูภักดี เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และเป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกครับ
ค่ะ ชื่อภิรมยา ยอดยิ่งนะคะ เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็เป็นสมาชิกของชมรมภาษาตะวันตกเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนออการบอกสัญชาติของภาษาฝรั่งเศสครับ การบอกสัญชาติในภาษาฝรั่งเศสเราจะใช้ verb être นะครับ เช่น Je suis thaïlandais แปลว่าผมเป็นคนไทยครับ
ค่ะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะเติมตัวเออเข้าไปท้ายคำค่ะ อ่านว่า Je suis thaïlandaise แปลว่าฉันเป็นผู้หญิงไทยค่ะ ส่วนถ้าเป็นชื่อของประเทศ